อุดมจันตะวงศ์ค่ะ นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงรายได้กล่าวต้อนรับแขกที่มาวันนี้ค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนเกษตรกรนะครับ และเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ ในเบื้องต้นนี้นะครับ อยากจะ กล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ สถานที่แห่งนี้ได้มาเป็นเกียรติอย่างสูงในการทำพิธีที่สำคัญ ของเกษตรกรในจังหวัดเชียงรายก็ว่าได้นะครับ ผม ทั้งในนามเกษตรกรและในนามสับควรจะมีเรื่อง ของความยั่งยืนและเป็นรายได้ของเกษตรกรโดยรวม เลยมีวันนี้ขึ้นที่นี่นะครับ ซึ่งผมในนามเกษตรกรแล้วก็ ในนามคนที่นี่นะครับ คนเชียงรายก็ขอยินดีต้อนรับและขอกราบ ขอบคุณณโอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะกำนันอุดมจันตะวงศ์นะคะ นายกสมาคมกำ
ก็กิโล5 บาท <laughs> ก็ ผมจะ60แล้วครับผม60ปีนี้แล้ว60ปีครับข้าวก็ยัง5 บาทอยู่ ก็เป็นห่วงนะครับเกษตรกร เพราะผมได้เรียนก็เพราะว่าข้าวนี่แหละก็ ขายข้าวเนาะส่งเสียเรียนหนังสือ ตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงมหาลัย ที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับหลายท่านถ้าจบก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ2525ก็ไปเรียนมช.ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่นะครับวันนี้เห็นมีลำปางเชียงใหม่ พะเยาน่านเนาะฝากไว้ด้วยว่า มันเหมือนคลื่นลูกใหม่ เมื่อก่อนเราเจอคลื่น ลูกยางพาราเนาะโอ้เป็นสีใหม่อ่ะของเหนือเราเนี่ยยางพารา ล้มลุกคลุกคลานมาท่านก็เรียนรู้กันไป บางคนก็ล้มลำไยปลูกยางพารา ตอนนี้ก็ล้มยางพาราปลูกทุเรียน <laughs> หลายอย่าง อยากจะฝากว่า ใส่ใจจริงๆครับถึงจะไปรอดได้ก็ขอให้ท่านโชคดี ขอให้ประสบความสำเร็จ ในอาชีพของพืชความหวังใหม่ของเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายอำเภอพญาเม็งรายท่านอนันต์สมุทรารินนะคะซึ่งก็ถือว่าได้พูดทุกอย่าง ชัดเจนเลยเนาะการปลูกวันนี้พูดถึงปลูกแล้วแม้กระทั่งผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยนะคะท่านสำรวยอัศวภูมิซึ่งก็เป็นจังหวัดเชียงรายสาขาเชียงของของเราเนี่ยเป็นการยางยังมาฟังเรื่องกระท่อมเลยนะคะเอากันอย่างนี้นะค่ะก็เป็นอะไรที่เป็นความหวังนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีว่า ในภาคเหนือเมื่อกี้แอบกระซิบถามแล้วนะคะ เป็นที่แรกนะคะที่มา MOU ในครั้งนี้ที่แรกของภาคเหนือค่ะดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะลำดับนี้เราก็จะเริ่มเปิดนะคะเปิดพิธีของเราเพื่อที่เราจะมีเรื่องของการบรรยายจากบริษัทและก็หลังจากนั้นจะมีพิธี
ตะวงศ์ นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านหัวหน้าสำนักงาน ซึ่งเป็น เหมือนกับดูแลพี่น้องเกษตรกรกับสภาเกษตรนะครับ ท่านจุมพลแก้วกล้า ท่านประธานสภาเกษตรกรทุกจังหวัดที่มานะครับ ท่านหัวหน้าสำนักงานทุกจังหวัดที่มา สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงรายทุกอำเภอ แขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะหน่วยงานทุกท่านนะครับ ทั้งเกษตรจังหวัด ทั้งธกส เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ แล้วก็มี ทาง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญท่านศรีสะเกษสมาน รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ กล่าวเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การส่งเสริมเพาะปลูกกระท่อมแก่เกษตรกร เพื่อเป็นทางเลือก พืชอีกตัวหนึ่งของพี่น้องในจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมพิธีต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เป็นการเจรจาระหว่างสภาครูกับบริษัทรถยนต์เหล่านั้นนะครับ เอาไปบอกว่าให้คุณภาพชีวิตครูดีขึ้นทำหน้าที่ประโยชน์ให้กับครู สภาหมอหรือแพทยสภาเนี่ยครับก็มีหน้าที่ในการทำให้ แพทย์นะครับมีรายได้มากขึ้น ถ้าแพทย์อยู่ตามชายแดนจะเป็นยังไง แพทย์อยู่เวรดึกจะเป็นยังไง แพทย์รักษาผู้ป่วยโดนผู้ป่วยถีบผู้ป่วย ทำร้ายครับจะได้ประโยชน์สิทธิประโยชน์อะไรนะครับ เขาก็มาเป็นแพทยสภานะแล้วก็มาสภาอุตสาหกรรม สร้างโรงงานที่ไหนเนี่ยครับ มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็เจรจากันในห้องในโรงแรม เพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของกลุ่มทำอุตสาหกรรม สภาหอการค้า นะครับ สภาทนายความคือ
นะคะท่านศรีสะเกษสมานรองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยหลักนะคะของสภาเกษตรกรแห่งชาติที่ผลักดันในเรื่องของพืชหรือว่าเรื่องของสิ่งต่างๆดังที่ท่านได้กล่าวมานั้นซึ่งก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรไม่แค่เชียงรายแต่ว่าทั้งประเทศเรานะคะโอกาสต่อไปค่ะจะเป็นการชี้แจงโครงการ ปลูกกระท่อมเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานไปนั่ง เสร็จแล้วก็ช่วยค่ะ หันหน้า สมุด MOU แล้วแหงนขึ้นเพื่อบันทึกภาพให้ช่างภาพทำค่ะถ่ายภาพเอียงนิดน้อยค่ะ ขออนุญาตนะคะ นักสืบเดี๋ยวไม่สวยโอเคนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวนะคะค้างไว้นิดนึงนะคะ